ผมเองเนี่ย ก็เลยอยากจะตีแผ่ว่ามันอยู่ในความข้อเท็จจริงอย่างนี้ เราก็บอกว่าประเทศเราวันนี้มีปัญหามาก หาจุดลงตัวไม่ได้ เราก็ไปติดว่าบ้านเมืองจะพัฒนาไปได้ จะก้าวหน้าเทียบประเทศอื่นได้ การเมืองต้องดี เราก็บอกการเมืองดีเราต้องมีอะไร ต้องมีรัฐธรรมนูญก็มีการเลือกตั้ง ถูกไหม ผมก็ถูกใส่มาตั้งแต่ 14 ตุลา 16 ตอนนั้นเรียนอยู่จุฬาว่ามีรัฐธรรมนูญเราจะไม่รู้รัฐธรรมนูญคืออะไรมีก็มีวะ เราจะต้องเลือกตั้งเลือกตั้งเป็นยังไงก็ไปรู้ว่ามันมีคนมาปราศัยเรามาฟังแล้วก็ไปเลือกเขา สุดท้ายจริงๆเนี่ยบ้านเมืองเนี่ยมันมาจากตัวแรกเลยคือตัวศรัทธาต้องเชื่อ ถ้าจะเข้าสู่อำนาจก็เปลี่ยนความเชื่อเป็นคะแนน แต่ตอนหลังนี่มันเชื่อเพราะเงินจ้าง มันไม่ได้เชื่อเพราะใจเชื่อ ล่าสุดเลือกตั้งท้องถิ่น ไม่ว่าจะหัวก้าวหน้าหัวล้าหลังหัวเผด็จการหัวประชาธิปไตยที่ชนะทุกเขตเลือกตั้งเนี่ยเทศบาลเนี่ย ซื้อทุกคน